ยอมแพ้คนเพื่อชนะกิเลส หรือจะเอาชนะคนแล้วแพ้กิเลสตัวเอง การปฏิบัติธรรมเป็นไปเพื่อลดละอัตตาตัวตน ไม่ใช่เพิ่มอัตตาตัวตน ในการเป็นผู้รู้ รู้เพื่อละวาง เราไม่ยอมคนอื่น หรือเราไม่ยอมตัวเอง ลองพิจารณาดีๆ เราหาเหตุผลเพื่อสนับสนุนอัตตาของตัวเองอยู่หรือเปล่า หลายครั้งที่เราเห็นความรุนแรงเกิดขึ้น เริ่มต้นจากการกระทบกระทั่งกัน เพียงเรื่องเล็กๆน้อยๆ แต่การไม่ให้อภัยกันเลย เลยผลักดันให้เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ จนกลายเป็นความเสียหายที่มากมายกว่าเดิม เราเองมีหน้าที่เรียนรู้เพื่อที่จะปล่อยวาง เราไม่ได้มีหน้าที่ไปตัดสินผู้อื่น การตัดสินผู้อื่นนั้น กฎแห่งกรรมมีหน้าที่ชัดเจนอยู่แล้ว และยุติธรรมเที่ยงตรงที่สุด แล้วที่เราโดนผู้อื่นละเมิดอยู่ อาจเป็นการใช้กรรมเก่าของเราเอง ดังนั้นอย่าไปตัดสินผู้อื่น แต่ให้เราเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง ปล่อยใจตนเองให้เป็นอิสระ ปกติที่มาเจอกันแล้ว เกิดเหตุกันแล้ว ส่วนใหญ่ก็เป็นคู่เวรคู่กรรมกันอยู่แล้ว ความไม่พอใจ ไม่ชอบใจ มันจึงมากกว่าเหตุการณ์ปกติ แล้วด้วยความที่เราเป็นคู่เวรคู่กรรมกัน มันก็พร้อมที่จะก่อกรรมใหม่ทันที ให้หนักกว่าเดิม ผู้มีปัญญาพึงระงับเหตุด้วยการให้อภัย หมดเวรหมดกรรมกันตรงนั้น มิใช่พ่ายแพ้แก่ใจตนเอง ก่อเหตุก่อกรรมที่หนักกว่าเดิม จนกลายเป็นผลกระทบที่อาจจะถึงขั้นเปลี่ยนแปลงชีวิตไปก็ได้ ให้ฉลาดที่จะให้อภัยกัน หลีกเลี่ยงออกจากการเป็นคู่เวรคู่กรรมต่อกัน มันอาฆาตกันไม่จบไม่สิ้น ใจไปยึดเอาไว้เอง เดี๋ยวก็ต้องมาเจอกันอีก ไม่อยากเจอกัน ก็ให้ตัด ให้จบ อโหสิกรรมกันไป ให้อภัยกัน อภัยทานเป็นบุญใหญ่มาก เปลี่ยนที่ใจจากอกุศลให้เป็นกุศล ใครปล่อยได้ก่อน คนนั้นก็หลุดพ้นได้เร็ว